อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
ในน้ำยังมีปลา ในนายังมีข้าว ในจักรวาลยังมีดวงดาว แต่ในใจผมมีแค่คุณนะครับ
ไอ้เหี้ย
<laughs> ไอ้ยะ
ฟังไว้ดีๆนะ
ครับ
เป็นเก้าอี้ต้องมีสี่ขาเป็นกีตาร์ต้องมีหกสายเป็นเจ้าหญิงต้องมีเจ้าชายเป็นอะไรก็ได้แค่มีเธอ
<laughs> อะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
เออ ใช่
ผมหมดแล้วอะครับ หมดมุกแล้ว <laughs>
ใช่
แพ้แล้วอะ
หมดแล้วอ่ะ อุ๊ยแพ้แล้วมั้งเนี่ย
พี่ชาร์จ <laughs> ชาบูยังมีฟอง แล้วน้องมีไข่ไหมครับ <laughs> คิดไม่ออกอะครับ
วิธีของหนูคือเป็นหมูของพี่
ไอ้ยะ โทษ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 
คิดมุกเสียไม่ทัน
อ้า
บอกรักก่อนก็แล้วกันนะครับ <laughs>
ตายแล้ว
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 หลงป่าหลงเขาหลงเราบ้างหรือยัง
หลงแล้วครับ <laughs> เบอร์โทรไม่ต้องครับ เบอร์ห้องดีกว่า <laughs>
สามหนึ่งหนึ่งนะมาเลย
ก็สามหนึ่งหนึ่งแหละครับ
<laughs>
<laughs> ไลน์ไม่ไว้ให้ทัก รักไม่ไว้ให้เธอนะครับ
สู้ไม่ได้แล้วเนี่ย
<laughs> กินก๋วยเตี๋ยวให้เลือกเส้น ถ้าอยากได้ไปเคล็ดเลือกผมนะครับ มีใครอยู่ไหมครับเนี่ย
ซาลาเปาที่เซเว่นไม่น่าจิ้มเล่นเท่าแก้มเรานะ
อุ๊ย <laughs>
น่ารักอะครับมุกนี้ไอ้ยคำคมนี้
เอาแล้วพี่เขาไปไหนเนี่ย
ไม่รู้อะครับ
ฮัลโหล
อยู่ไหมเนี่ยพี่
ไม่อยู่
ฮัลโหลไปไหนแล้ว